ร้องเพราะนะเราเนี่ยฮะ ตาม
ผมชอบมาก
สวัสดีครับภูมิ
สวัสดีครับ
เชอรีน เชอรีน
คะ
เจอรีนแล้วฟิน แต่รักจริงแต่ ท่านแกนจะพูดอะไรครับ
ผมจะบอกว่าถึงพี่โน่เนี่ยจะเรียกท่านแกงว่าลืมบุญคุณกับลืมพระคุณ
แต่พวกเรานะฮะ
ไม่เคยลืมพวกคุณครับ
ใจเย็นไม่รู้ใจอย่าเพิ่ง fail อย่าเพิ่ง fail
โอเค
มาที่สามคนนี้ก่อน
ไปแล้วเหรอ
มามาตามมาตามมาตาม
เดินจังวะ
ท่านผู้ชมครับ คนต่อไปที่ผมอยากจะสัมภาษณ์คือขอเสียงตบมือให้กับโดมดีมครับผม พูดอะไรกับคนดูสักนิดนึง
คือในส่วนของแก้มเนี่ยมีเรื่องพูดอยู่แล้วแต่ว่า มีคนนึงเขาฝากมาถามค่ะ
เป็นพี่น้องกันนะ เราจะไปดี
ค่ะเรื่องของพี่เลยค่ะคงไม่เกี่ยวกับแกรนจริงๆตามสบายค่ะนะ
ดี ที่อกหัก
พวกเราสองคน จะดูแลพวกคุณเอง
เดี๋ยว ผมผมถามเลยหน่อย นี่พวกคุณเป็นคนหรือว่าเป็นกล้วยหอมตำสดเนี่ย คือทำไมทำไมคนหนึ่งพูดแล้วคนหนึ่งต้องตามแล้วก็ตบมือกันประโยคนี้พร้อมกันเลย
บอกว่าฉันนั้นต้องยอมทุกที อย่าได้เถียงเดี๋ยวจะเจอไม้ตาย ทิ้งไป คนกัน ทิ้งกันที่รักไป ฉันเปิดฉันสั่งไว้ ทิ้งไป คนหนึ่ง แน่นอน โอ้โอ้โอ้ น่ากลัวจังเลย ฉันกลัวฉันกลัวหรือเปล่า ทิ้งไป ที่หน้าตาเธอ
ฉันจะได้ ที่ ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะรักฉันเสียที ทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกฉันรู้ที สุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมายแค่ไหนจนกว่าฉันจะได้ แค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉัน เธอรู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอ ตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักจากแค่บอกลา ฟ้าก็รู้ดี คืนนี้ฉันอยู่ใกล้เธอ อยู่ต่อเลยได้ไหม เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักจากคำบอกลาในบนฟ้าก็รู้ดี
My heart go ไม่ขอพลาดสักวินาทีที่ฉันหายใจ รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงช้าใจกว่ายังก็ยัง I love you ใจก็ให้เธอโอเคให้เธอเข้ามายังเดินข้างในใจ ก็ให้ใจคนที่มีเจ้าของก็คือเธอ
ไม่รู้เป็นอะไรมันเข้าใจหรือเปล่าต้องมาเจอเธอ ได้ยินเสมอ วันทุกวันทุกวันยังไม่รู้ สงสัยเธอเข้าใจฉัน ด้วยคำว่ารักนี้ ฉันเลยสะกดให้คาคำนี้ I L O V Y O U
มองตรงนั้น มองตรงนั้น จะมองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่
มองยังไงนะ มองยังไง ที่อยากจะรักมองสักหน่อย เธอมาดีอะไรก็ดูดี
มีคนมากมายต้องการที่อยู่เธอ สิ่งที่พวกมันมันนั้นไม่ได้ใจว่า
ที่ไม่จาก แค่รู้รักก็พอใจแค่คำว่าไม่จาก ไม่จาก รักเราไม่น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ใช่แล้ว
ขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้า กัน อยากหยุดวันเวลา นั้นที่มา ก่อนจากกัน ใจรู้ดี ฉันเองไม่เคยมีใคร รักกันอย่างนี้เช่นเธอ รักอยู่เต็มดวงใจ คือเธอ จะร้องไห้ อยากให้เวลา เดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ พี่ Gun ค่ะไหมคะวันนี้มาปิดคอนเสิร์ตเลย
ใช่ครับ มาปิดคอนเสิร์ต The Star เก้า
ค่ะ
ครับ ก็รู้สึกภูมิใจนะ
อืม
ภูมิใจที่เราได้มีโอกาส มาร่วมเป็นแขกรับเชิญของ The Star ปีนี้ด้วย แล้วก็แล้วก็ดีใจกับน้องตั้มครับที่ได้รับรางวัล
ค่ะ
The Star ในปีนี้นะครับผม The Star คนที่ เก้า ของเมืองไทยก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ยินดีต้อนรับกับ The Star เก้า ทุกคนในการเป็นครอบครัวใหญ่ของ The Star อีกอีกครอบครัวหนึ่งครับผม
เป็นครอบครัวแม้ว่าเราจะอยู่หกปีแล้ว
หกปี
สามปีแล้ว
มาอยู่มาสามปีแล้วปีที่หกของกันแล้วก็ตอนนี้ปีที่เก้าแล้วนะครับผมก็เป็นครอบครัวใหญ่มากตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเก้าปีก็เป็นเก้าปีที่แบบกำลังกำลังโตกำลังวัยรุ่นแล้วนะครับผม
อืม อุ้ยเบอร์จริงเหรอเดี๋ยวถ่ายใหม่นะคะพี่จอยเบอร์แบบว่ารักแถบไง
คือ
กีดกันมากอะ
ถ่ายให้พี่จอยไม่กีดเดี๋ยวถ่ายใหม่
รู้ว่ารักกันแต่ไม่ต้องทำร้าย
นี่ไงโดนแซวออกอากาศครับผม
เขาเจ็ตเหล็กเขาบอกเขาเขามาจากพม่า
จริงเหรอไหวปะเนี่ย
อะไรนะคะ
ไหวปะครับ
สงสัยเดี๋ยวร้องเพลงน้องแกลนไว้อยู่
ครับ
ค่ะแต่วันนี้หล่อจุงเบยอุ้ย
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับก็
ไฟมันเยอะนิดนึง
ใช่ไฟเยอะก็เลยเห็นเรานิดนึงครับอ้าววันนี้สนุกนะสนุกปะ
สนุกสิ
เหมือนมาทอล์กโชว์อะไรก็ไม่รู้เล่นตลกหมูกระทะมาก
ค่ะ
กับพี่โน่ครับก็วันนี้รู้สึกมีความสุขครับที่เราได้ได้มามอบสุขให้แฟนๆทั้งแฟนของน้องๆเดอะสตาร์เก้ารวมถึงแฟนของพี่ๆแขกรับเชิญทุกคนด้วยวันนี้
ค่ะ ค่ะคิดว่าน้องตั้มจะมาคือลุงใหม่จะมาแรงแซงทางกัน
อืมผมว่าน่าสนใจนะเพราะว่าน้องตั้มเป็นคนที่มีความสามารถมากในเรื่องของการร้องเพลงแล้วก็แล้วก็เป็นคนที่เสียงมีเอกลักษณ์
ค่ะ
เสียงเขาจะเป็นแบบเสียงแหบเสน่ห์
อ่า
อะไรอย่างงี้
อ่า
ผมชอบมากแล้วก็คิดว่าอยากจะฟังผลงานของน้องในการที่
ค่ะ
เข้ามาทำในการทำงานวงการเพลงหรือว่าหรือว่าในด้านอื่นที่ที่ที่เราเคยทำมาก่อนแล้วก็แล้วก็อยากให้กำลังใจน้องในการทำงานว่าวันนี้คือวันวันเริ่มต้นหลายๆคนคิดว่าเป็นวันสิ้นสุดแต่ว่าวันนี้คือวันเริ่มต้นในการที่จะเข้าไปทำงานในวงการบันเทิงครับผมก็อยากให้กำลังใจน้องทุกคนในในเดอะสตาร์เก้าวันนี้ครับว่าขอให้ทุกคนสู้ๆครับแล้วก็พยายามฝึกฝนตัวเองพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆครับอย่าอย่าหยุดแค่นี้วันนี้เป็นวันเริ่มต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสู้ต่อไป
ค่ะส่วนพี่กันก็หล่อขึ้นแต่ว่าไม่ได้ไปทำอะไรมาใช่ไหมคะ
ไม่ได้ทำอะไรครับ ตีแบดตีแบดช่วงนี้ตีแบดบ่อย
ใช่เออทำไมตีบ่อยจุง
ก็กลางคืนครับก็จะนัดกับกวนๆผู้พี่ๆทีมงานบ้างอะไรบ้างเพราะว่าออกกำลังออกกำลังกายแล้วรู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
มันมันสุขภาพดีแล้วก็นอนหลับง่ายง่ายด้วยครับ
ค่ะไม่ได้ไปกับสาวนะคะ
โอ้ยไม่ได้ไปครับไม่ได้ไปครับไปกับพี่ๆทีมงานทุกคนเลย
ประเด็นค่ะเดี๋ยววันที่สองตัวเองรับรางวัลยังไม่รู้ส
วันที่สองตัวเองรับรางวัล
ิเทอร์มินอล
เทอร์มินอลอ๋อครับรางวัลซิทคอมปะ
ใช่เออ
นะครับ ใช่ก็ดีดีใจแล้วฮะรางวัลเยอะมากตอนนี้ท่วมบ้านเลย <laughs> ก็ดีใจมากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่
ใช่ ค่ะ
ที่ทำให้การได้มีวันนี้แล้วก็ได้รับรางวัลต่างๆมากมายถึงแม้ว่าหลายๆรางวัลกันกันอาจจะไม่ได้คาดคิดว่าจะได้แต่ว่าก็ดีใจที่หลายๆคนเห็นเห็นกันแล้วก็เห็นความสามารถของการทำให้กันได้ได้มีวันนี้ครับ
ค่ะขอบคุณน้องกันนะคะ
ขอบคุณครับครับ
สวัสดีค่ะโอ้โหเมื่อกี้อยู่หน้าเวทีเด้งตามพี่โน่เลยค่ะ
ดีครับพี่แจ็ค สนุกไหม
สามเด้งเลยค่ะ
โอเค
โอ้แต่ว่าจริงๆอยากร้องพี่แกนอยากร้องเพลงพี่แกน
ฮะ
สงสัย <laughs> เป็นไงคะพี่โน่ได้มาขึ้นเวทีปิดคอนเสิร์ตวันนี้แหมทอล์กโชว์เชียว
ก็มีความสุขครับ
ค่ะ
ในเมื่อ The Star เวลาที่ทอล์กโชว์แล้วพระเอกมีเยอะ เราจำเป็นต้องเป็นคนเลว
โอ้
ก็โอเคนะถ้าจะทำให้แฟนๆเขามีความสุขก็ยินดี
ค่ะก็ถือว่าเป็นกันมาปิดคอนเสิร์ตทุกปีเลยไหมคะพี่โน่
ครับมาทุกปีเลย
ค่ะปีนี้เป็นไงบ้างคะน้องตั้มคว้าแชมป์
ดีใจด้วยนะครับดีใจด้วยกับตั้มที่ทำความฝันให้เป็นจริงแล้วก็
ค่ะ
ดีใจกับคุณแม่
โอ้
ตอนเห็นคุณแม่ขึ้นมาเรา
ค่ะ
ดีใจด้วย
นึกถึงตอนสมัยพี่โน่ไหมคะ
นึกถึงครับนึกถึงในในหลายๆตอนมัน
ค่ะ
มันเป็นคำพูดที่ไม่ต้องปรุงแต่งอ่ะพี่แจ็คนึกออกไหมคือ
ค่ะ
เรียนการแสดงจากไหนมาก็ทำไม่ได้อะคำพูดที่คุณแม่พูดขึ้นมาแล้วแบบ
ค่ะ
ปลื้มให้ในตัวลูกชายอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราเห็นแล้วเราดีใจด้วยดีใจด้วยที่
มันเป็นความรู้สึกตอนนั้นจริงๆนะคะ
ใช่ครับใช่ดีใจด้วยกับเขา
ซึ่งคงมีครั้งเดียวเนาะ
ไม่หรอก มีอีกหลายครั้งเขาเดี๋ยวเขาจะต้องทำให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจในอีกหลายๆเรื่อง
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะตั้มนะ
ค่ะ
ผมพูดถึงอีกเจ็ดคนด้วยเพราะว่า
ค่ะ
ลำดับที่มันไม่ได้เป็นตัวกำหนดความดีความเลว
ค่ะ
ลำดับที่ไม่ได้เป็นตัวกำหนดความดังไม่ดัง
ค่ะ
ตัวเราเป็นตัวกำหนดว่าชีวิตเรา จะดีหรือไม่ดีจะยอมหรือไม่ยอม
ค่ะ
พ่อแม่ยังไงก็ภูมิใจลูกจะได้ที่อะไรแต่ถ้าลูกเป็นคนดีลูกทำความดี ยังไงเขาก็ยิ้ม
พี่โน่ บ้านเป็นไงบ้างคะเสร็จแล้วนี่
เสร็จแล้วก็ พยายามจะใช้หนี้หมดภายในปีนี้ครับ
ค่ะคิดว่าหมดแน่นอนพี่โน่
ครับ มั่นใจนะว่าผมจะทำได้ครับ
อืมค่ะนึกถึงตอนที่จะหมดแล้วเราก็ยิ้มออกเนาะ
ยิ้มออกเพราะว่าทุกวันนี้เวลาเราได้เงินมาเราให้แม่หมดเลยนะ
ค่ะ
ให้แม่หมดเลยแล้วก็ เราก็ไม่ได้ใช้อะไรอ่ะ ไม่ได้ใช้อะไรแล้วก็ให้คุณแม่หมดถ้าแบบใช้หนี้หมดปุ๊บเราก็จะได้แบบ คุณแม่ก็จะ เราก็จะสะดวกมากขึ้นอ่ะหายใจได้ง่ายมากขึ้นครับ
พี่กันเดินปาดหน้าเราอะค่ะพี่โน่
ตัดหลังตัดหลัง
ไม่เป็นไรครับตัดหลังไม่ว่ากัน
ถ้าตัดหน้าถึงว่า
ตัดหน้าก็ไม่โกรธผมรักน้องผม ครับ
ถ้าผมทำเงี้ย
ก็ไม่โกรธคืออยากจะสัมภาษณ์ยังไงก็ได้เลยครับผมเพราะว่าขาวผ่องนี่เป็นน้องที่ผมรักอยู่แล้ว
อ๋อถ้าไม่มี
ครับผม
รู้ไหมครับคุณพาร์กินสัน
พาร์กินสันคือ
พอแล้ว คอนเสิร์ตปิดแล้ว ครับผม
ควรจัดท้องโชว์นะ
อะไรนะครับ
ควรจัดท้องโชว์พวกนี้
อืมผมไม่ใช่คนตลกอะครับ
ค่ะ
ผมเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะขรึมๆนะครับก็ไม่ค่อยถนัดกับเรื่องพวกนี้
ค่ะอ่ะละครพี่โน่เป็นไงบ้างคะถ่ายยังบ้างยัง
ยังเลยครับตอนนี้เป็น เวิร์กช็อปพี่พี่หนุ่มกับพี่กับแป้งก่อน เรายัง เราก็รอผม
ค่ะ
แล้วก็ ตอนนี้ยังไม่ว่างไปถ่ายละคร
ค่ะ
เราทัวร์คอนเสิร์ตแล้วก็ เอ่อทำเพลงใหม่
ค่ะ
ครับ
ค่ะหลายคนเป็นห่วงสุขภาพพี่โน่แบบมาเจอพี่สัมภาษณ์บ่อยๆพี่โน่เสียงแหบอะไรเงี้ย
ครับอย่างเมื่อวานเราก็ตีตีสี่
โอ้ยพี่โน่งานเยอะไปเปล่า
เพราะว่า แต่เราสนุกเราทำเป็นวงแล้วมันสนุกเราก็พร้อมที่จะมันนะ
ค่ะดูแลตัวเองไงบ้างคะแบบทำงานหนัก ถึงช่วงถ่ายละครพี่โน่จะหนักกว่านี้นะ
แต่ก็บอกเขาไว้ครับว่าถ้าเกิดว่าเปิดกล้องละครเราก็จะรับงานช่างเดือนละสองงานอะไรเงี้ยก็พอ ครับ
ก็ดูแลตัวเองไว้ก่อนเนาะ
ขอบคุณมากๆที่เป็นห่วง
ค่ะ ขอขอเปิดพูดถึงแฟนคลับพี่โน่หน่อยค่ะ
ครับก็พูดถึงแฟนคลับ
เป็นห่วง
ของผมนะครับแล้วก็แฟนคลับของทุกๆคน
ค่ะ
นะครับขอบคุณมากๆเลยที่เป็นห่วงแล้วก็ นอกจากเป็นห่วงผมแล้ว เป็นห่วงตัวเองด้วยดูแลตัวเองด้วย เออรักรักคนรอบข้างด้วย โลกจะได้น่าอยู่
ใช่แล้วก็รักพี่โน่เยอะๆนะคะ
ไม่รักผมไม่เป็นไรเพราะยังไงผมก็รักพวกคุณ
อุ้ย ขอบคุณค่ะ
ครับ
แป๊บนึงพี่จอยเดี๋ยวขออินเสิร์ตแป๊บโอเค